อุบลศรีนะคะจาก SCG นะคะ มอบรางวัลใหญ่ให้กับนักเรียนในวันนี้สักหนึ่งรางวัลค่ะเดี๋ยวหาจักรยานให้ค่ะสักครู่นะคะขอทีมงานผู้ชายค่ะ
น้องเหนือซื้ออะไรคะ โพนี่ เท่าไหร่ล่ะ กระเป๋าเดี๋ยวให้เขาเป่าให้
เด็กๆข้างในตั้งใจฟังนะคะรางวัลใหญ่เราจะออกแล้วนะคะก็จะเป็นรถจักรยานนั่นเองรถจักรยาน
ว้า
LDC นี่เลยค่ะ
ว
LDC Classic ค่ะ
อันนี้สั่งเลยโดยตรง
จักรยานสีแดงนะคะ
50หรือ 60 อ่ะ
มากเลยอยากได้มากเลย
เท่าไหร่ฮะ
วันนี้นะคะให้พี่อุบลศรีนะคะ ผู้จัดการแผนกชุมชนสัมพันธ์ใช่ไหมคะ มอบรางวัลให้กับพวกเรานะคะใครอยากได้จักรยานยกมือขึ้น
โอ้ย
อ้าวภาวนา ไว้ขอให้จับได้ชื่อตัวเองนะวันนี้นะ
มันรั่วมันรั่วโอ้กว่าจะได้น้องเหนือ เอารอก่อน
เวลาผูกก็ต้องระวังผูกเชือกผูกรางเนี้ยเพราะว่าบางทีมันนิดเดียวมันก็ไป
อ๋อ เออ
แต่ถ้าตัวที่เหนียวก็เหนียว
เออ
อย่างนี้แหละเนี่ยวันนี้แตกห้าหกลูกแล้ว
แล้วก็ขอเรียนเชิญสน.สมเจตนะคะเลี้ยงดีนะคะข้างๆเวทีด้วยค่ะ
แต่ดีนะต้นทุนในฟอยล์มันไม่แพงเนาะ
โอ้ยแพงค่ะ
เดี๋ยวนี้แพงแล้วเหรอ
ฟอยล์อะแพง
วันนี้นะคะแอบเห็นนะคะจักรยานเป็นสีเขียวสีเขียวโรงเรียนไหนเตรียมตัว
สีเขียวนะคะโรงเรียนบ้านหนองกระเบา
โรงเรียนบ้านหนองกระเบาค่ะ
หมายเลข 033 ค่ะ
033ค่ะวันนี้เลขเบิ้ลนะคะเลขดีนะคะ033นะคะ
ว้าว
มีไหมคะ 033 โรงเรียนบ้านหนองกระเบามาแล้วยกมือเลย
โพนี่เหรอลูกรอก่อนนะลูกนะอันนี้ให้พี่หน่อยนะ
เดี๋ยวก็เป่าใหม่ลูก
กระเป๋าใหม่มีลูกมี
มาค่ะมือมาผูกมือเร็ว
รางวัลใหญ่จักรยานโรงเรียนบ้านหนองกระเบาได้อีกแล้วชั้นที่เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้ 70 ค่ะ 70เฮ้ย
สนุกนะคะพวกเรานะคะเรียนเรียนนะคะ